สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการเล่าไปหลอนไปนะครับ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของช่องเราเองนะครับทุกคนซึ่งเล่าไปหลอนไปใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราเคยเจอเรื่องหลอนๆด้วยตัวเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านแม่เจอหรือว่าเราเจอนะครับทุกคนเราก็จะเล่านะครับทุกคน ก็กล้องอาจจะสั่นเพราะพัดลมหน่อยนะทุกคนไม่มีอะไรมาก งงข้างหลังผมเองทุกคน ก็เล่าไปหลอนไป อี พี นี้จะต้อง ก็ อี พี หนึ่งตอน ตอนเชี่ยอะไรวะ ทุกคนมันเป็นรายการหลอนเดี๋ยวเราอาจจะขำนิดนึงนะครับผมขออนุญาตนึกชื่อเรื่องแป๊บนึงว่า ผมเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับของตัวเองบ้าง นะครับทุกคนก็เล่าไปหลอนไป อี พี นี้นะเล่าไปหลอนไป อี พี หนึ่งตอนผีแกล้งนะครับทุกคน <coughs> ซึ่งตอนนี้ซึ่งตอน อี พี แกล้งก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับถ้าอยากดูก็ควรดูกับผู้ปกครองนะครับก็ไม่ควรดูคนเดียวนะครับเพราะรายการนี้มันหลอนมากเลยนะครับผมจะทำให้มันหลอนสุดโหดไปเลยครับรายการเนี้ยผมจะทำให้เรตติ้งมันปังๆเลยครับทุกคนก็ <coughs> เริ่มเล่าได้นะครับคน ก็ตอนที่ ตอนที่เราอยู่บ้านหลังเก่าอะครับทุกคน เราก็ <coughs> ตอนที่เรามาอยู่พังงานแรกๆใช่ไหมครับตอนที่เป็นยังบ้านบ้านหลังเก่าอยู่ไม่มีอะไรนะครับทุกคนผมมานอนก็ไม่มีอะไรนะครับจนกระทั่งมีวันหนึ่ง ผมตื่นมาใช่ไหมครับแต่ผม กลับพบว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้ลืมตาไม่ได้นะครับทุกคน แล้ว กว่ามันจะแบบ มันเหมือนมันมีอะไรมาบีบคอเราทุกคน นั่นแหละ มีอะไรมาบีบคอเราทุกคนแล้วก็ <coughs> เราหายใจไม่ออกแล้วเราก็ท่องนะโมตัสสะ เราท่องแบบให้เขาปล่อยอ่ะแต่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าผีไม่นึกว่าอะไรนะผมนึกว่าอะไรแต่ว่าพอ มันไปคิดคิดมามันก็เป็นมันก็น่าจะเป็นไปได้นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมใส่ผ้าอยู่ผมน่าจะไม่เป็นไรครับก็ <coughs> ก็ตอนพอท่องอะไรไปมันก็หายไปเองนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้อยู่ประมาณสามวันนะครับทุกคนแล้วก็ไม่เป็นอีกเลยแล้วก็ มาคืน <coughs> ก่อนวันพระคืนหนึ่ง ผมนอนกับพ่อ นอนกับน้าพ่อกับน้าจะ นอนข้างล่างจะแบ่งโซนนอนกันนะครับทุกคนแล้วผมอาจจะนอนบนเตียง ว่า ต้องตื่นพ่อต้องตื่นเช้าไปทำงานเลยน้าก็ต้องไปทำงานนะครับ ทุกคนแต่ทีนี้ว่า คือตรงนั้น <coughs> เหมือนมันจะเป็นแบบโซนมันจะแบ่งโซนกันได้ไงจะเอาอะไรมากั้นกันได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนพ่อตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้านะครับทุกคนแล้วก็ผมก็จะนอนอยู่บนเตียงนะครับทุกคน <coughs> ก็ พอ น้ากลับมาจากทำงานนะครับตีหนึ่งนะครับ ตีสอง เอ้ยตีสองตีสามครับ ตีสองกับตีสาม ผมตื่นมาเพราะเพราะว่าได้ยินเสียง แบบ <coughs> มีใครพูดอะไรไม่รู้อะ สรุปว่าเป็นเสียงพ่อผมนะครับทุกคน ซึ่ง ได้ยินเสียงเพลงอะไร อยู่ ผมก็จะเล่าให้ไม่เชื่อ เราผมได้ยินเสียงเพลงทุกคน ตัวตัวเอง <coughs> ปรากฏว่า เป็นเสียงพ่อผมครับร้องแล้วผมก็บอกสะกิดนะ เรียกท่านสะกิดท่านแล้วก็ท่านบอกว่าเอาน้ำมนต์มาเอาน้ำมนต์มาแต่ท่านพูดท่านบอกว่าท่านพูดสองครั้งนะแต่ครั้งแรกที่ท่านพูดผมไม่ได้ยินผมมาได้ยินท่านพูดครั้งที่สองท่านก็บอกว่ามันมี มันมี มันมีสุกี้น้ำพม่าครับเป็นสุกี้น้ำเด็กนะครับทุกคน ผมขอเรียก แทนคำว่าผีเป็นคำว่าสุกี้น้ำแทนคำว่าผีนะครับทุกคนผมจะขึ้นให้ว่าสุกี้น้ำหมายว่าอะไรนะครับทุกคน ก็ ท่านบอกว่า มันเป็น ผีเด็กพม่า มายืนหน้าท่านนะ ท่านก็บอกว่า ให้ออกจากบ้านกูไปมึงเป็นใครออกจากบ้านกูไปแต่ว่าผีผมท่านบอกว่าผีเด็กนั้นตอบสุกี้น้ำเด็กนั้นตอบนะครับทุกคนก็ ท่านแต่ท่านบอกว่าท่านพูดภาษาไทยแต่ผมกับน้าได้ยินท่านพูดเป็นภาษาพม่าภาษาอะไรไม่รู้ <coughs> เสร็จ ตอนตีสองเอ้ยตอน พอแล้วก็เสร็จรดน้ำมนต์เลยเสร็จ พอน้ำมนต์มาแรกหัวเสร็จแล้วก็นอนกันนอนกันต่อผมก็หลับไปสักแป๊บนึงนะครับทุกคน ก็ ผีอำอะแบบตุ๊กกี้น้ำแบบหาขยับตัวไม่ได้แบบหายใจไม่ออกด้วย ก็แบบหัวท่องผมได้ยินเสียง คนอะมาร้องมาเรียกนะครับทุกคน ก็ ระหว่างโดนอำผมก็แบบอย่าทำเลยแบบท่อง แล้วก็หายนะครับทุกคน <coughs> ก็ลงไปนอนกับพ่อ นะครับทุกคน มาประมาณหกโมงครึ่งเอ้ยหกโมงหกโมงครึ่งเลย ผม โดนอีกแล้วครับทุกคนโดนเขาเขาหัวเราะเลย แล้วผมก็ตื่นมาอีกทีพ่อผมก็โดนเหมือนกันนะครับทุกคนพ่อบอกว่านอนกันอยู่สามคนนะครับทุกคนมีผมมีพ่อมีน้าแล้วก็ ไม่รู้ใครมานอนเพิ่มนะครับทุกคนก็พ่อเห็นนะพ่อไปเปิดเหมือนเขาใส่หมวกกันน็อกพ่อไปเปิดดูเป็นเด็กสุกี้น้ำคนนั้นนะครับทุกคน ก็ ก็เลยไปวัดนะครับ ไปวัดไป รดน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์ไปทำบุญมาก็ไม่เจออะไรครับ ก็ย้ายบ้านมาก็ไม่เจออะไร แล้วก็ประสบการณ์อย่างหนึ่งตอนที่ผมอยู่กับแม่ที่สงขลานะครับทุกคน บอกก่อนเลยเรื่องนี้แม่ผมเป็นคนเจอแต่ว่า ผมก็เคยเจอที่สงขลาที่นู่นนะครับทุกคน <coughs> ก็เป็น แม่ ตอนตีสามละแม่ตื่นมาลุกเข้าน้ำได้ยินเสียงเคาะประตูซึ่งผมนอนหลับอยู่แม่ก็บอกว่านึกว่าพ่อก็เลยไปแง้มหน้าต่างดูนะครับแต่ว่าไม่ได้ขานไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรแง้มหน้าต่างสรุปไม่มีใครนะครับพอเช้ามามาดูกล้องวงจรปิดถึงจะรู้ว่าเป็นสุกี้น้ำครับทุกคนนะครับเรื่องก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนเรื่องที่ผม เคยเจอคือตอนเด็กผมอายุประมาณ <coughs> สี่ห้าขวบ ผมเคยเห็น ผีมากับผมนะครับทุกคน มานั่งคุยด้วยมาเรื่อยๆผมกินพรด้วย ไม่ค่อยมากนะครับทุกคนก็ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับใครชอบรายการนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่กดติดตามช่องมาสเตอร์คอนเน่ อย่าลืมดูคลิปใหม่หรือคลิปเก่าที่ช่องมาสเตอร์คอนเน่ได้ลงเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ กดติดตามกด